วันนี้นะคะ dujdow เนี่ยจะมา สอนวิธีการแต่งหน้านะคะ จริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าสอนหรอกก็คือมาแต่งให้ดูนะคะว่าแต่งหน้าอย่างนี้แต่งยังไง ก็จะเป็นโทนลุคม่วงๆหน่อยนะคะ ก็จะเน้นตาสีม่วงนะคะ แก้มสีชมพูแล้วก็ปากเนี่ยก็จะเลือกใช้สีชมพูอมแดงๆไม่ชมพูอมม่วงนะคะ ชมพูอมแดงอมม่วง นะคะ ก็เดี๋ยว จะออกมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ มาที่ขั้นตอนแรกสุดเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะลง primer ก่อนสิ่งอื่นใดนะคะ วันนี้เรื่องของticha นะคะ เป็น ticha Sunscreen Primer นะคะ ก็นอกจากมันจะเป็น primer แล้วนะคะ มันก็ยังมีกันแดดมาให้สูงมากๆเลยนะคะ เป็น Sunscreen Primer ที่มี SPF 50 PA บวกๆนะคะ ก็นอกจากจะเป็น primer ที่ ช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนนานแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของ ปกป้องเราจากแสงแดดด้วยนะคะ ก็ เนื้อเจลนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นเนื้อเจล นี่ทาลงไปแล้วก็แห้งเลยนะคะ มันจะไปช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าของเรานะคะ ซึ่งนั่นก็คือการที่เรียกว่ามันช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังช่วยทำให้เครื่องสำอางของเราเนี่ยติดทนนานด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทาลงไปก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมาทากันเลยค่ะ วิธีการทานะคะก็บีบมาบริเวณ แค่ปริมาณนิดเดียวนะคะ แล้วก็ทาไปที่บริเวณหน้าผากจมูกนะคะ บริเวณ T-zone นะคะ แล้วก็ตรงแก้มนะคะ ของเราเนี่ยจะมีความมันช่วงบริเวณนี้นะคะ เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะทาบริเวณนี้ลงไปด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อมานะคะ ดาวนะคะจะมาปรับสีผิวบนใบหน้าก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเลือกใช้ ticha Base Pro ค่ะ เป็น เบสที่จะช่วยปรับสีผิวบนหน้าของเรานะคะ ให้เท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวรอยด่างดำนะคะ หรือจะเป็นคนที่มีบริเวณสีผิวตรงไหนนะคะ ที่ไม่เท่ากันก็แล้วแต่นะคะ ตัวเบสนะคะจะช่วยปรับสีผิวของบนหน้าของเรานะคะ ให้มัน เขาเรียกว่าเท่ากันให้หมดเลยนะคะทั้งหน้านะคะ เพราะว่าตอนแต่งหน้าเนี่ยมันจะได้แบบดูไม่แบบเฮ้ยแสงไม่เท่ากันหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่คือจริงๆสีหน้าไม่เท่ากันนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาปรับสีผิวบนใบหน้าก่อนนะคะ โดยใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาลองทากันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเทสให้ดูก่อนนะคะ ว่าเนื้อครีมมันเป็นยังไงนะคะ ก็ มันเป็นเนื้อครีมนะคะ พอทาลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆแห้งนะคะ แล้วก็ซึมไปเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าข้างที่ทาเนี่ยมันจะช่วยกระจ่างใสนะคะ กว่าข้างที่ไม่ได้ทานะคะ ดูได้เลยนะคะ อันนี้นะ ก็มันจะไปช่วยปรับสีผิวบนใบหน้าของเรานะคะ ให้เท่ากันทั้งหน้านะคะ แล้วก็ตอนขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการลงรองพื้นเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้สีผิวทั้งหน้าของเรานะคะ มัน เนียนเท่ากันหมดแล้วอะพอทาแล้วมันก็จะดูแบบ หน้าไม่ด่างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลงไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาทารองพื้นกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ดาวเลือกใช้ BB Cream ค่ะ ของ Bisous Bisous นะคะ ชื่อรุ่นว่า BB Cream Call Me Crystal The Signature นะคะ อันนี้ก็จะทาลงไปนะคะ ที่ดาวเลือกใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ เพราะว่าเบอร์ 1 เนี่ย ดาวใช้แล้วมันวอกเกินไป ก็เลือกใช้เป็นเบอร์ 2 แทน วิธีการทาของดาวนะคะ ดาวก็จะเลือกใช้ฟองน้ำค่ะ อันนี้ของ Super Mom นะคะ ฟองน้ำตัวนี้ ดาวจะชอบใช้เวลาลงรองพื้นค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยรู้สึกเนียน แล้ววิธีการใช้เนี่ยก็คือเอาไปชุบน้ำค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามา แตะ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 ที่หน้าเลยนะคะ หลังจากที่เราทารองพื้นบนหน้าแล้วเนี่ย มันจะช่วยทำให้ ผิวหน้าของเรานะคะ มันดูแบบ ยังไงอะดูแบบไม่เหมือนทารองพื้นนะคะ คือมันเนียนแบบ มันเนียนอะ เอาละค่ะ ลองมาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ว่ามันจะเนียน ก็ตอนนี้อาจจะน่ากลัวไปสักนิดนึง แต่ว่ารออีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะสวยกันแล้วค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาทาคอนซีลเลอร์ใต้ตากันค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่เน้นอะไรหนักมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าจะแต่งให้แบบทาในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็ แต่ว่ายังจะแบบแต่งเบาๆอยู่นะคะ วันนี้จะใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาของ Garnier นะคะ BB Eye Roll On ค่ะ จะเมานะคะว่า ตัวนี้ใช้ดีมากๆ ใช้ทาในชีวิตประจำวันได้ทุกวันนะคะ รวมไปถึงวันที่หนักๆ แต่ว่าไม่อยากรู้สึกว่าตาหนักก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ แต่ว่าข่าวร้ายก็คือ ดาวเคยตั้งกระทู้หนึ่งในแฟนเพจของดาวเองนะคะ ถามว่าตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหน เพราะว่ามันอาจจะหมดแล้ว แล้วก็มีคนมาตอบว่าคือมันไม่มีขายแล้วนะคะ คือมันใช้ดีมากจนแบบเรารู้สึกว่า เอามาขายอีกเถอะนะคะ วันนี้ก็ใช้ประหยัดประหยัดละกันนะคะ เดี๋ยวมันหมด ทาคอนซีลเลอร์หน่อยเนาะ ก็วันนี้นะคะจะใช้ Bisous Bisous Call Me Crystal Universal Concealer นะคะ ก็ใช้ทาค่ะ ตัวนี้เนื้อครีมเข้มข้นดีใช้ไม่หนักเกินไปนะคะ สามารถใช้ทุกๆวันได้ค่ะ ก็ทาลงไปเลย ต่อไปค่ะเราจะมาลงแป้งกันนะคะ วันนี้ใช้แป้งของtichaค่ะ เป็นแป้งที่ เน้นเรื่องการควบคุมความมันนะคะ แล้วก็สามารถทาได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังปกปิดรอยด้วยอีกต่างหากนะคะ แล้วภายในตลับแป้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นตลับสีม่วง มีแป้งและอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็มีฟองน้ำมาให้นะคะ วันนี้ดาวอยากให้มันเนียนๆนะคะ ดาวจะใช้ ฟองน้ำค่ะ เป็นตัวที่ ลงนะคะ แทนแปรงค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยดาวจะใช้แปรง แต่วันนี้เนี่ยอยากได้เนียบๆหน่อย อยากให้หน้าเนียนหน่อยนะคะ ก็จะใช้ตัวเจ้าฟองน้ำนะคะ ลงไปค่ะ เนียนมาก ก็เดี๋ยวเราจะมา contour นะคะ ทำหน้าเรียวสักหน่อยนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ของใหม่ล่าสุดเลย Bisous Bisous นะคะ Face Contour ค่ะ อันนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนของการเขียนคิ้วค่ะ ดาวเคยรีวิวให้ดูรีวิวหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับดินสอเขียนคิ้วที่เป็นเมจิกนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือโอกาสที่จะมาทำรีวิวสั้นๆนะคะ เป็น Bisous Bisous นะคะ 3D Eyebrow นะคะ Sculpture เอาใหม่นะคะ อ่านใหม่ Bisous Bisous 3D Eyebrow Sculpture ค่ะ ก็ใช้ แปรงหัวตัดนะคะ กับอายแชโดว์สีอะไรก็ได้ ที่เป็นสีน้ำตาลที่มันเข้ากับสีคิ้วของเรานะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันที่เราเอามา contour เมื่อกี้ มาที่ขั้นตอนการแต่งตานะคะ วันนี้นะคะดาวจะเลือกใช้สีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นธีมของเราในวันนี้นะคะ แต่ว่าการแต่งของเราวันนี้นะคะ จะเป็นสีม่วงที่สามารถแต่งออกไปในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยที่ไม่โดนด่าว่าอีป้า ก็เดี๋ยวมาดูกันละกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้นะคะใช้ palette ของ Bisous Bisous อีกแล้วนะคะ ก็ อันนี้เป็น palette ที่ออกใหม่นะคะ ได้มาจากการที่ไปร่วมงานนะคะ กับ Bisous Bisous นะคะ ก็ palette จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้มีกระจกนะคะ ก็จะเป็นโทนสีม่วงนะคะ แล้วก็มีที่ปัดแก้มในตัวก็คือเป็น palette ที่สะดวกมากๆ มีทั้งตาแล้วก็แก้มนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะเลือกใช้ โทนที่มีอยู่ในนี้นะคะ มาแต่งตากันค่ะ เป็นอะไรที่ง่ายๆสบายๆนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็ปกติเนี่ยเราจะใช้เฉดสีน้ำตาลคัดเบ้าใช่ไหม แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะเลือกใช้สีม่วงคัดเบ้าแทนค่ะ เริ่มจากสีม่วงอ่อนอันนี้ก่อนเลย ใช้แปรงเบนนะคะเบน หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยสีม่วง ที่เข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เอาไว้ตรง ปลายตาค่ะ สำหรับคนที่อยากให้มันเข้มขึ้นนะคะ เราก็จะใช้สีนี้นะคะ ก็จะเป็นการไล่สี ความเข้มนะคะ ใครที่อยากได้เข้มมากเนี่ยก็ให้ไล่สีไปให้สุดเลย แล้วก็ให้ลงน้ำหนักให้สุดเลยนะคะ ก็สำหรับดาวเนี่ยเข้มแค่นี้สำหรับชีวิตประจำวันเนี่ยเข้มแค่นี้นะคะ พอแล้วค่ะ ก็อาจจะเอาสีสุดท้ายนะคะ ที่มีในพาเลตสีเข้มสีสุดท้ายค่ะ ทาจิกลงไปอีกนิดนึงนะคะ รวมถึง ทาที่บริเวณใต้ตาด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ใช้สีขาวค่ะ ทาลงไปบริเวณเปลือกตาค่ะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาทำแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ก็หลังจากที่เรา ทาอายแชโดว์เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทาอายไลเนอร์กันต่อค่ะ วันนี้นะคะใช้อายไลเนอร์ของมิลเล่ค่ะ เป็นอายไลเนอร์รูปแบบน้ำนะ ก็ทาลงไปนะคะ ตา สองข้างของเรานะคะ มันยังไม่เท่ากันนะคะ โดยที่ตาข้างนี้ของดาวเนี่ยยังตี่กว่าข้างนี้นะคะ ก็ข้างนี้มันเป็น2ชั้นหลบในนะคะ ส่วนข้างนี้มันเป็น2ชั้น ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาใช้ Hello Eye Tape นะคะ สร้างตา2ชั้นกันค่ะ เมื่อเรามีตาสองชั้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาปัดขนตากันค่ะวันนี้นะคะ ใช้ Roller Lash นะคะ จาก Benefit ค่ะ เคยสงสัยว่าทำไมต้องอ้าปากตอนดัดขนตา เพื่อนก็เคยถามค่ะ ก็ จริงๆไม่อ้าก็ได้นะ ไหนลองปัดแบบไม่อ้าก็ได้ แต่แบบ คืออ้ามันจะแบบได้องศาในการ ปัดมากกว่าแบบ ไม่รู้สินะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จะใช้ขนตา lasher.official นะคะ ก็วันนี้จะใช้เบอร์ R30 นะคะ เป็นสีดำแซมน้ำตาลนะคะ เพื่อความหวานของตาค่ะ อันนี้ทากาวแล้ว เดี๋ยวติดเลย ไล่ไปที่ดั้งค่ะ ปัดแก้มค่ะ โดยใช้ palette นี้นะคะ วนไปวนมาอยู่แค่นี้นะคะ อย่างที่ เข้าใจนะคะว่าวนไปวนมาอยู่แค่นี้เพราะว่าดาวเนี่ยพยายามจะ ใช้เครื่องสำอางที่ไม่เยอะชิ้นนะคะ แล้วก็สามารถแต่งได้จริงๆในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าในการที่เราจะแต่งในชีวิตประจำวันเนี่ย เราไม่สามารถที่จะแบบ แบกเครื่องสำอางหลายๆชิ้นไปด้วยความที่แบบไม่หนักนะ เรามาทาปัดแก้มนะคะ ได้สีนี้นะคะ ที่เขาให้มาในตลับนะคะ ก็เป็นสีชมพูค่ะ ทาเลย สลับไปสลับมาแต่แบบก็สวย มาเติมปากกันเลยขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ จะใช้ลิปของ Wet n Wild นะคะ เป็นโทนสีม่วงนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราแต่งตาสีม่วงแล้วเนี่ยก็จะพยายามใช้โทนออกชมพูกับม่วงนะคะ ก็จะ มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 5 สีนะคะ ก็ถ้าให้เรียงใช่ไหม ถ้าให้เรียงก็จะเป็น อันนี้โทน เอาโทนชมพูม่วงก่อนนะคะ ก็จะเป็นสี Dolly House จะเป็นชมพูสว่างที่ออกไปทางม่วงนะคะ ชมพูสว่างออกไปทางม่วงนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นสี Move Outta Here นะคะ นี่ นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นโทนสีแดงหน่อย ก็เป็นม่วงชมพูแดงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสี นี้เลยชอบมากสี wineroom นะคะ ก็ ดู สีนะคะ สวย ต่อมาค่ะ Smoking Hot Pink นะคะ ก็จะเป็นออกแดงเหมือนกัน แต่ว่าจะแดงกว่า สีนี้ สวยอ่ะ แบบบานเย็นเลยอ่ะ สีสุดท้ายนะคะ ที่มันจะออกชมพูม่วงนะคะ ก็จะเป็น สี Cherry Picking แต่อันเนี้ยเนี่ยมันจะออกไปแบบ สีม่วงแดงเลยอ่ะ แต่ว่าดาวว่ามันยังอยู่ในโทนม่วงอยู่ดาวก็เลยเอามาสวอชให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นสีม่วงชมพู แล้วก็แดงนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทาสีไหนดีอ่ะ ให้ทายละกันว่าจะทาสีไหน 1 2 3 ก็สำหรับสีลิปสติกนะคะ ที่เราจะเลือกมาทาในวันนี้นะคะ ก็คือ Wet n Wild สี Wineroom นั่นเองค่ะ ใช้แปรงนะคะ เพราะว่า ลิปของ Wet n Wild เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อครีมที่แบบ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ถ้าทาลิปมันก่อนจะดีมากค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเนื้อมันเข้มข้นมากแล้วมันอาจจะมีทำให้แห้งแล้วก็กลายเป็นคราบได้ ถ้าเกิดว่าเราทาลิปมันก่อนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ปากของเราเนี่ยไม่ดูเป็นแบบ สะเก็ดสะเก็ดลิปที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังช่วยทำให้ เวลาทาเนี่ยมันลื่นเรียบง่ายค่ะ โอเค วันนี้มาทากันเลย ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบลุคนี้นะคะ เป็นลุคสีม่วงๆค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะที่ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากติดตามวิดีโอใหม่ๆจากดาวนะคะ ก่อนใครๆคนอื่นเลยเนี่ย อยากให้มันขึ้นเตือนค่ะ ก็กด subscribe นะคะที่ด้านล่างค่ะ และดาวนะคะจะนำสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เทคนิควิธีการแต่งหน้าแล้วก็รวมถึงรีวิวต่างๆนะคะ มานำเสนอให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ชมก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะดาวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ